สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แฟนคลับช็อก ไอ จี ถูกปิด สาเหตุจากโพสต์ล่าสุด เบลล่าราณี แจ้งข่าวอินสตาแกรมผู้จัดการถูกปิด สาเหตุจากโพสต์ล่าสุด หลังเมินดราม่าแย่งซีน จากกรณีคอนเทนต์มากกี้ราศีไม่ขอร่วมงานกับดาราสาวคนนี้อีก ทำเอากลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ส่วนใหญ่มองว่าไม่ควรเอาเรื่องนี้มาพูดออกสื่อ เพราะมีผลกระทบกับคนอื่น ทำให้ชาวโซเชียลขุดคุย และเดากันไปต่างๆนานา ว่าคนที่เล่านั้นคือใครกันแน่ ทั้งๆที่เรื่องนี้ก็ผ่านไปนานแล้ว โดยมีการโยงไปถึงใครหลายคน หนึ่งในนั้นคือนางเอกสาวเบลล่าราณี โดยมากกี้ได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงเรื่องนี้ผ่านโซเชียลส่วนตัวแล้ว ยืนยันว่าไม่ใช่เบลล่านะทุกคน ไม่เคยมีเรื่องกับเบลล่า ทั้งในอดีตและปัจจุบัน และอีกหนึ่งประเด็นที่โดนคนในวงการกันซีน ทำเอาดราม่าสนั่น โดยก่อนหน้านี้พลอยผู้จัดการส่วนตัวเบลล่ามีการโพสต์ภาพและข้อความเมินดราม่าเผยว่าอ่านโซเชียลแล้วมึนหัวมาพักใจดู วอล์กพวกเราพาแม่แม่ไปเที่ยวดีกว่านะหมาม้า in Japan พาแม่มาซ่าที่โตเกียวที่ช่อง YouTube พลอยกับเบลทริปสานฝันคุณแม่ Family is everything ล่าสุดทางสาวเบลล่าก็ได้โพสต์ Instagram Story แจ้งข่าวหลัง Instagram ของทางผู้จัดการนั้นโดนปิดไป เผยว่า ไอ จี พี่พลอยผู้จัดการของเบลถูกแจ้งปิดการใช้งาน Instagram แอสไซ พลอย ในวันศุกร์ที่ผ่านมาหลังจากพี่พลอยโพสต์ภาพล่าสุดตอนนี้กำลังพยายามติดต่อหาทางนำกลับคืนมาอยู่ค่ะ ดังนั้นถ้าในระหว่างนี้ถ้ามีการกระทำหรือแอบอ้างที่มาจาก ไอ จี ของพี่พลอยโปรดระวังนะคะ ตอนนี้พี่พลอยไม่สามารถใช้งาน ไอ จี ของตัวเองได้ค่ะ และถ้าสามารถนำกลับคืนมาใช้งานได้อีกครั้ง จะแจ้งให้ทราบนะคะ อย่างไรก็ตามรอติดตามความคืบหน้ากันต่อไป ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ